ให้ขาวสะอาดเหมือนใจพี่น้องที่มาในวัดนี้ มาถึงใจท่านขาวบริสุทธิ์ผุดพองนะครับ ได้ทำบุญสุนทาน ชักจูงมือ จูงมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือญาติมิตรมา ทำบุญนะครับ เท่าไหร่ก็ได้ ทำตามแต่ศรัทธา แต่อย่างน้อยต้อง 20 บาทขึ้นไป เนื่องจากว่าถ้า 10 บาทมันติดไม่ได้ในพุ่มนะครับ เพราะงั้นพี่น้องครับ วันนี้เป็นวันสำคัญ พระจันทร์เต็มดวง โชติช่วงชัชวาล พี่น้องทุกท่านเชิญมาที่นี่ ถ้าถึงเวลาช่วยพูดด้วยบอกด้วยนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนสำคัญพี่น้องครับ แล้วก็พี่น้องเข้ามาว่าวัดนี้เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง ท่านเห็นแล้วนะครับว่าสวยงามก็งามนะครับ สีขาว นี่ท่านพระครูตั้งใจเด็ดเดี่ยวว่า ไม่ใช่พูดอย่างเดียวทำด้วย ท่านต้องการที่จะทำให้สีขาว ผู้ใดมีจิตศรัทธา 100 บาท 1,000 บาท บริจาคได้นะครับ ช่วยกัน ขอให้ท่านขาวผ่องผุดผ่องเป็นยองใย ทำอะไรสมหวังดังเจตนาทุกประการ บ้านของท่านให้มีแต่คนรักคนทักคนชม มีแต่คนนิยม จะทำการค้าขายก็ได้กำไร เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดจากภัยพิบัติ อุทกภัยคือภัยทางน้ำ วาตภัยคือภัยทางลมพายุ อัคคีภัยคือภัยทางไฟไหม้ โจรภัยภัยจากโจรผู้ร้าย อุบัติภัย ภัยจากอุบัติเหตุ เดี๋ยวนี้อุบัติเหตุมากเหลือเกินนะครับ เพราะงั้นท่านต้องตั้งจิตอธิษฐานด้วยนะครับนะ ครับพี่น้องครับ ผมขอเรียนเชิญทุกท่านมาทำบุญตรงนี้ที่ต้นพุ่มเงิน เราใช้ต้นกล้วย กล้วยนี่เป็นความสำคัญของประเทศไทย แล้วมีความหมายด้วยนะครับ ทำไมเราชอบถวายองค์พระพิฆเนศหรือเทพต่างๆ ทำบุญด้วยกล้วย เพราะทำงานใดก็ตามที่ยากๆ ให้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะครับ นี่คือความหมาย เพราะงั้นเราจึงเอาต้นกล้วย ต้นกล้วยหรือว่านี่แหละที่พี่น้องได้ คุณหนูเจ้าขาเชิญมาทางนี้ท่านจะโชคดี เมื่อได้ทำบุญที่วัดบ้านทุ่งเสรี บ้านทุ่งเสรี ยินดีต้อนรับทุกท่าน พิธีนะครับ เชิญผู้มีจิตศรัทธานะครับ ผู้มีเกียรติเป็นตัวแทนนะครับ ครับ ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธานะครับ เข้ามาในพิธีนี้นะครับ เวลา 19.30 น.
แล้วก็ได้ไหว้พระรับศีลจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับแล้วไหว้พระ รับศีลนะครับแล้วก็